ต้อมโดนแล้วครับ มาแล้ว โล่งๆเลยหมายตรงเนี้ยโล่งๆไม่มีหินด้วย เป็นเนินทรายครับ ตำรวจแล้วครับ วันนี้ไม่เปิดหวานครับเมื่อคืนเปิดหวานหลุดครับ <laughs> โอ้โหครับ ใสสวยใสสวยมีไซส์ครับ โอ้ยใสสวย เอาตัวก่อนเอาตัวก่อนโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ
โดนอีกแล้วนะครับหน้าตัวตัวที่สองนะครับ ซีแบส
ไม่ไหวแง่ดีแท้
<laughs>
โอ้ ตัดเต็มล้อมเลยวะ ตัดเต็มล้อมเลย
ไซส์สวยนะครับไซส์สวยครับ
ใส่โอเค
ไซส์
ก็เดี๋ยวมัน
เกือบโลนะครับ อู้
โอ้ ใส่ครับใส่ตัวแรก
เกือบสองว่ะ
สามโลน้อย
โอ้
สามโลอยู่ สวย ตัวมันเวทมันเขาสองก้อนแล้ว
<laughs> กัดกัดยังกัดยังป่าป่าโลมา <laughs> ซีแบทตกยันเที่ยงคืนนะครับ ตัวที่สองของน้าต่อยนะครับ ใสสวยงามมาก
โอเค
ว้าว
โอ้นี่จะใส่นี่แล้วตัวนี้
ใสสวยนะครับโอเคนะครับ เราถ่ายรูปแล้วเราจะปล่อยนะครับเพราะว่ามันตัวมันเล็กนะครับ
<laughs> เล็กเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับน้าต่อย ตัวที่สามนะครับ
แค่นี้ครับ
<laughs> ลูกปลานะครับโอ้ย้
โอ เป็นลูกปลาได้นี่
โอ้ย
ดู
ลูกปลา
เล็กกว่านี้มีไว้นี่ปลาอะไรไม่รู้นี่
โอ้ลูกปลา
เฮ้ยเออนี่ละปลานี่แหละที่เกาหลีมันโตกันนะ
บ่โอ้มันอร่อยมันแซ่บนี่วะ
แม่นครับของเสียบของเสียบ
โอ้ยเก็บเก็บเก็บของแซ่บหางเรืองน่ะเห็นบ่
นะครับ
เออเนี่ย
ดูนี่ปลาของเสียบตัวเนี่ย
อืมเก็บเก็บ
หมดแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้ว
สองครับไม่มีปล่อยนะครับ
ไม่มีปล่อยนะครับตอนนี้
ไม่ได้ปล่อยอีกก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาต้อมลากมาพี่ ลากมาพี่ลากมาพี่ โอ้โห ตัวนี้มีมีโลอ่ะมีมีโลขึ้นอ่ะ ครับหลังมาครับ อือหืออือหือ เปิดใบอีกก็ได้น้อยนึงเปิดใบอีกก็ได้มันโล่งๆแล้วหรอกหมันนะ นี่นะต้องมาพี่ตื่นๆนะพี่ โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับ จิ มาแล้วมาแล้ว อือหือ
ใจเย็น
เย็นเล่นให้เหนื่อยก่อนเล่นให้เหนื่อยก่อน มา เราต้องมี gripper ยืนมา ได้เลย ผมจะถือวิดีโอ ถือ gripper กันเดี๋ยวผมปลดนี่กัน โอ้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  โอ้
ตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ตรงนี้ป่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ของแล้วของแล้ว
ของวะ
มันมาตัวนั้น
ออกปะ เดี๋ยวก่อน
นี่แล้ว
โอ้ โอเคโอเคครับ โอ้โห เอาถือ
ตัวใหญ่ป่ะ
หยิบไป เดี๋ยวเดี๋ยวกดซ้ายก่อน
โอ้ เต็มคำครับ
หนึ่งคำครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งนะครับ เต็มคำครับ โอเคเดี๋ยวปลดเหยื่อก่อนครับอันตราย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปนิ่งครับ แป๊บโอเคมาอีกแล้วแต้มที่ห้าครับผม น้ำต้อมของเรา ฮะ ใช้เล็กบ่
เปล่าก็ไม่รู้
ไม่ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะ
ไม่ได้
อ่าอยู่ได้อยู่
แบ็คกินซามเนี่ยมันสนุกจริงๆครับเปิดไม้ให้แล้วนะครับ
เรื่อง เปิดมาให้หน้าๆแล้วครับ อุ้ยใส่ใส่ซาซิมิพอดีเลยซ้ำเนี่ย จับหางรถนะ
โอ้โหลื่นลื่นลื่น
เห็นปะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยว gripper ให้ เอา
เปิดครับ
ใส่ gripper ครับ
อุ้ย เยอะ
ระวังครับ โอเคครับ
ร้อยครับไซส์ซาซิมินะ
ซาซิมิ
ไซโลได้
โอเค
เจ็ดแปด น่าจะโลได้นะ
ประมาณ
งั้น
เกือบเกือบโลอ่ะ
เออ โอเคครับขอบคุณคนถ่ายคลิปให้ด้วยนะไป
<laughs> ดู
แต้มที่ห้านะครับแต้มนี้
ผมกำลังยืนแกะ ไอ้สายฟูอยู่
โดนซะงั้น
โอเคครับไป ตอนนี้เริ่มเย็นไข่แล้วครับ ไข่เริ่มหดแล้วตอนนี้ ซูมนิ่งครับหนึ่งสอง
ซาซิมิคืนนี้
โอเค
กับโซจูเน้นๆ อ๋อวันนี้เรามาตกปลาอุนซานกันนะครับมาตกซีแบนนะครับ พอได้ตัวนะครับมากับน้าต่อยสองคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลงช่อง Three Fishing Thailand นะครับ การใช้มือถือถ่ายนะครับอาจจะภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ซีแบนนะครับสวยๆ ซีแบส หมายอุนซานนะครับ ใต้สะพานนะครับ ขณะขณะเวลาที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนพอดีนะครับ ดูบรรยากาศด้วยนะครับบรรยากาศสวย อยู่กลางสะพานเลยครับเวลาเที่ยงคืน หมายธรรมชาตินะครับซีแบสนะครับ มากับน้าต่อยอัดไปคนละสองตัวนะครับ ใสสวยงามมากครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าเรา เอามือถือถ่ายนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะถ้าชอบคลิปคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลิป ตกปลาให้ชมนะครับเดี๋ยวต้องเอาคลิปมาจากมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ว้าว